ออกจากจมูกนะครับ จากสาเหตุก็คือเส้นเลือดฝอยอยู่ในหูดังเฮานี่แหละมันแตกครับ แบบว่าอย่างน้อยทุกคน หมอเชื่อว่าทุกคนตั้งแต่เกิดมานี่จนฮอดซุมื้อนี่ ทุกคนต้องเคยเลือดดังออกอย่างน้อยก็คนละเทื่อนี่แหละสองเทื่อนะครับ เฮามาเบิ่งนะครับว่า Epitaxis นี่ครับ ที่ว่าเลือดดังออกเนี่ย มันเกิดจากหยังสาเหตุมันก็มีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ อันที่หนึ่งพยาธิสภาพมันอยู่ในจมูกเฮานี่แหละครับ อีกอันนึงก็เป็นสาเหตุจากร่างกายทั่วๆไปนะครับเฮามาเบิ่งสาเหตุที่เกิดอยู่ในรูจมูกนี่มันเกิดจากหยังนะครับ อันแรกก็สิเกิดจาก เข้าไปแคะไปแกะไปเกานะครับเฮ็ดให้เกิด เส้นเลือดถลอกแตกมีเลือดออกมา หรือ ที่พบดูก็เป็นเพราะว่ามีริดสีดวงจมูกนะครับ หรือว่ามีก้อนเนื้ออยู่ช่องจมูก หรือเฮ็ดให้จมูก มีภาวะอักเสบ อันนี้ก็เฮ็ดให้เลือดดังออกได้ บางคนก็เกิดจากสั่งจมูกสั่งขี้มูกแห้งๆครับ ไอจามยางแรงหรือว่ามักพ่นยาทางจมูกดูๆการพ่นยาทางจมูกดูๆนี่มันเช่นให้ ผนังจมูกเฮาผิวบางนะครับเส้นเลือดก็บาง มันก็เฮ็ดให้แตกง่ายได้ ที่นี่มาเบิ่งสาเหตุอื่นที่เฮ็ดให้เลือดดังออกได้นะครับ สาเหตุอื่นก็เช่น เป็นไข้ตัวฮ้อนเป็นไข้เด็กน้อยบางคนตัวฮ้อนสูงเป็นไข้ปุ๊บเลือดดังออกโลดครับเพราะมันเหมือนกับว่า เส้นเลือดมันบวมเป่งมันระบายความร้อนออกนะครับ หรือเขาอาจจะไปอยู่ใน ซาอุทะเลทรายอุณหภูมิข้างนอกมันร้อนๆร้อนๆสิก็เฮ็ดให้เลือดดังออกได้ อันต่อมาก็คือภาวะความดันสูง อันนี้มัก พบในผู้สูงอายุครับ บางคนความดันสูงหลายๆก็เฮ็ดให้เลือดจมูกออกได้นะครับ อีกอันนึงที่พบเรื่อยๆโดนๆค่อยพบเทื่อนึงก็คือ มีโรคเกี่ยวกับภาวะเลือดออกง่ายครับ ทำให้เกล็ดเลือดต่ำทำให้เลือดแข็งโตช้า ข้อไหนๆกับพวกที่เป็นกินเหล้าหลายเป็นโรคตับแข็ง หรือว่าเป็นโรคเลือด หรือว่าเป็นความดันเบาหวานไปโรงพยาบาลหมอเขาให้กินยา ละลายลิ่มเลือด พวกแอสไพริน พวกคูมาดีนนั่นเหรือว่ากินยาแก้ปวดพวก NSAID พวกนี้ มันก็เฮ็ดให้ เลือดเฮาออกง่ายได้มันเถาะ แล้วก็ สาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือขาดสารอาหารกลุ่มวิตามินเคและวิตามินซี คันผู้ใดขาดวิตามินเควิตามินซีดูๆนี่เนาะ ก็เฮ็ดให้เลือดออกง่ายได้ อันที่จริงเราวิตามินเคนี่มันสร้างอยู่ในลำไส้ใหญ่เฮาได้โดยแบคทีเรียชนิดดีนะครับคันผู้ใดกินผัก กินผลไม้ กินส้มผักหลายๆพวกพรีไบโอติกนี่อาหารแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยเฮ็ดให้ลำไส้เฮามีแบคทีเรียชนิดดี มันก็สร้างวิตามินเคมาให้เฮาได้นะครับ ที่นี่การดูแลเบื้องต้นคันสมมติว่าเฮาเลือดดังออกเฮาเฮ็ดจังใดหนึ่งเฮาก็ต้องนั่งพักนะครับคันเป็นไปได้ก็ให้นอนลงนะครับ นอนหัวสูงจักหน่อยนะครับ ป้องกันบ่ให้เฮาเกิดเลือดออกแล้วเฮาเป็นวินเป็นลมล้มหัวฟาดพื้นนะครับ อันที่สองเฮาก็ควรจะยกหัวสูงนิดนึงนอนประมาณ14องศานี่ป้องกันบ่ให้สำลักนะครับ บ่ให้สำลักน้ำลายบ่ให้สำลักเลือดออกนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็ใส่น้ำแข็งประคบนะครับเขาอาจจะเอาน้ำแข็งประคบตามดังตามจมูกนะครับชุบผ้าเย็นก็ได้ มือหนึ่งเขาก็บีบ บีบจมูกไว้บ่ให้เลือดออก หายใจทางปากเอาครับ เราบางทีเขาอาจจะอมน้ำแข็งก็ได้ เพราะว่าความเย็นมันเฮ็ดให้เพดานปากมันใกล้กับจมูกมันเย็นนะครับ เลือดมันก็จะหยุดง่ายขึ้น กรณีที่เขาจะต้องไปพบหมอไปพบแพทย์ก็คือเลือดมันไหลออกบ่เซาครับ10 นาทีเราก็ยังบ่หยุดยังไหลตลอดเขาควรจะไปให้หมอหมอเขาจะมีวิธี หยุดเลือดให้นะครับเขาอาจจะเอาผ้าก๊อซ ชุบพวกอะดรีนาลีนพวกยาที่มันเฮ็ดให้เส้นเลือดหดตัวยัดเข้าไปในรูจมูกเขามันก็เฮ็ดให้เลือดหยุดไวขึ้นนะครับ หรือท่านเป็นเกล็ดเลือดต่ำหมอเขาก็จะให้เกล็ดเลือดเฮา หรือกรณีที่เขาเป็นดูครับ เป็นทุกอาทิตย์อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อควรจะไปให้หมอตรวจเบิ่งนะครับ หรือเลือดออกมาเนี่ยมันหลายนะครับ มันบ่ได้เป็นเลือดทั่วๆไป แต่ว่ามันเป็นก้อนเป็นลิ่ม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 ออกมาเป็นก้อน อันนี้เขาควรจะไปหาหมอนะครับ อันนี้ก็คือ เรื่องเลือดดังออกนะครับ มันสิพ้ออยู่เรื่อยนะครับ มื้อนี้เขาก็มาฟังเพลง ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมนะครับ